ท่ามกลางผืนป่าพงไพรที่รกร้าง ร่างของพระธุดงค์สูงวัยในจีวรเก่าคร่ำคล้าท่านสาวเท้าเข้าไปด้วยจิตสมาธิที่สงบนิ่งไม่วอกแวกสนใจกับสิ่งรอบข้างท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวแม้ว่าแสงแดดจะริบหรี่ใต้ร่มไม้หนาทึบแต่แววตาของหลวงตาหวานท่านกลับเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาพระธุดงค์ชรารูปนี้ออกเดินทางไปทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะผืนป่าแถบประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศไทยตั้งแต่ยังเป็นสามเณรน้อยผ่านร้อนผ่านหนาวฝึกวิชาอาคมและจิตภาวนาจนเจริญก้าวหน้ามีความแก่กล้าตบะสูงและครั้งนี้ท่านก็ได้สาวเท้าเหยียบย่ำเข้าไปเขตผืนป่าซึ่งมีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาท่านเคยผ่านเข้ามาปักกฎธุดงค์อยู่ใกล้กับหมู่บ้านถึง2 ครั้งเมื่อมีชาวบ้านมองเห็นหลวงตาหวานท่านเดินเท้าเข้ามาชาวบ้านที่เห็นต่างก็พากันดีใจราวกับว่ากำลังจะตายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เพราะรู้สึกสิ้นหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเชื้อเชิญให้หลวงตาหวานท่านไปนั่งพักผ่อนอยู่ในหมู่บ้านพรานสนหัวหน้าหมู่บ้านก็ได้เล่าเรื่องราวที่ชาวบ้านทุกข์ร้อนใจให้ฟังจนหมดสิ้นหรือแม้แต่ตัวแกเองก็ได้สูญเสียลูกชายไป1 คนจากฝีมือของเสือสมิงที่เข้ามาเพ่นพ่านฆ่าคนตายโดยที่ไม่มีใครสามารถที่จะฆ่ามันได้ก็เพราะว่ามันเป็นพระธุดงค์เช่นเดียวกันกับหลวงตาหวานแต่ไม่มีใครรู้ที่มาที่ไปของพระธุดงค์รูปนั้นก็เลยพากันตั้งชื่อว่าหลวงพ่อด่วนเพราะว่าการปรากฏตัวไปมาของพระธุดงค์รูปนั้นไร้ร่องรอยหาที่มาที่ไปไม่เจอซึ่งก็น่าจะเกิดจากฤทธิ์อาคมที่มีพรานสนแกเคยพาพรานลูกบ้านที่มีฝีมือดีอีก2 คนเพื่อตามล่าพระเสือสมิงรูปนั้นแต่ก็ถูกพระเสือสมิงฆ่าตายไปถึง2 คนส่วนตัวแกเองที่รอดตายกลับมาได้ก็เพราะว่ามีเครื่องรางของขลังของพระธุดงค์รูปหนึ่งที่แกนับถือพกติดตัวไปด้วยจึงรอดตายกลับมาได้เมื่อได้ฟังเรื่องราวของหลวงพ่อด่วนเสือสมิงหลวงตาหวานท่านก็พยักหน้าเป็นเชิงในว่าจะจัดการกับเสือสมิงให้ท่านเก็บสัมภาระแล้วก็เดินดิ่งออกไปปักกฎที่ป่าท้ายหมู่บ้านโดยที่พรานสนและชาวบ้านต่างก็มองตามหลังด้วยความหวังว่าหลวงตาท่านจะสามารถจัดการกับเสือสมิงได้ชาวบ้านจะได้กลับไปใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุขต่อไปเพราะไม่มีแม้แต่ชาวบ้านหรือว่าพรานกล้าที่จะเดินออกไปจากหมู่บ้านแม้แต่คนเดียวเมื่อหลวงตาหวานท่านหาที่เหมาะๆได้ก็ได้กำหนดจิตปักกฎอยู่ในป่าบริเวณนั้นตามที่ชาวบ้านบอกเล่าไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องออกไปตามล่ามันให้เสียเวลาในป่าแถบนั้นมีหมู่บ้านเพียงแค่หมู่บ้านเดียวและไม่มีชาวบ้านกล้าออกไปไหนมาไหนร่วมสัปดาห์แล้วความหิวโหยมันจะนำพาเอาพระเสือสมิงนั่นเข้ามาหาแต่โดยดี ช่วงเวลากลางวันหลวงตาหวานท่านก็ได้เข้าญาณสมาธิขั้นสูงเพื่อตรวจดูดวงชะตาของพระเสือสมิงรูปนั้นถึงได้รู้ว่าแต่เดิมก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่เมื่อหลายปีก่อนท่านถูกหมอผีผู้หนึ่งที่อยู่ในป่าลึกใช้อาคมขั้นสูงของตนเองเคลื่อนย้ายดวงจิตของเสือสมิงที่ตนได้ทำการสะกดเลี้ยงเอาไว้ให้เข้าไปแทรกดวงจิตอยู่ในร่างของหลวงพ่อด่วนขณะที่ท่านกำลังนั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาแต่จิตกลับเผลอหลุดล่องลอยออกไปจากร่างเพราะว่าดวงจิตยังไม่นิ่งมากพอในช่วงที่ปฏิบัติจนเมื่อท่านรู้สติดวงจิตก็พุ่งวูบกลับมาที่ร่างเดิมแล้วก็ค่อยๆถอนออกมาจากญาณสมาธิถึงได้รู้สึกว่าร่างกายของตนเองผิดปกติเหมือนว่ามีดวงจิตสองดวงอยู่ในร่างของตนเองด้วยมันพยายามจะขัดขืนการกระทำของท่านอยู่ตลอดเวลาท่านต้องใช้พลังจิตขั้นสูงเพื่อจะข่มมันเอาไว้หรือไม่ก็ไล่มันออกไปแต่ก็ไม่สามารถควบคุมตนเองได้จนเริ่มรู้สึกเหมือนว่าร่างกายของตนเองจะขยายใหญ่โตมากขึ้นมีเขี้ยวยาวงงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างมือและเท้ากลายเป็นอุ้งมือของเสือลุกขึ้นพุ่งกระโจนออกไปด้านหน้าโดยความฮึกเหิมจนไปเจอเข้ากับหมอผีที่กำลังนั่งสมาธิอยู่และน่าจะเกิดจากความเครียดแค้นของดวงจิตเสือสมิงที่ถูกอาคมอันเข้มขลังของหมอผีเฒ่าสะกดเอาไว้มาเนิ่นนานและมันก็ยังได้พลังญาณสมาธิเพิ่มมากขึ้นจากร่างของพระธุดงค์ก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างหมอผีที่นั่งอยู่เมื่อมีเสือสมิงพุ่งเข้าไปจะทำร้ายหมอผีเฒ่าก็รู้สึกตกใจรีบชักเอามีดอาคมของตนเองออกมาแล้วก็แทงสวนเข้าไปก่อนที่จะถูกกรงเล็บของเสือสมิงตบเข้าที่ใบหน้าอย่างแรงจนกระเด็นล้มกลิ้งเครื่องเซ่นทำพิธีต่างๆก็ล้มระเนระนาดกระจายไปทั่วกรงเล็บของเสือสมิงก็สร้างบาดแผลที่ใบหน้าของหมอผีจนเลือดสาดแต่ว่ามีดอาคมของแกกลับไม่ได้ระคายผิวของเสือสมิงแต่อย่างใดไม่กี่อึดใจร่างของหมอผีเฒ่าก็ถูกคมเขี้ยวของเสือสมิงขย่ำเนื้อหนังฉีกขาดออกมาเป็นชิ้นๆด้วยความเครียดแค้นและยังกินเข้าไปจนอิ่มหนำก่อนจะเยื้องย่างเดินลงจากเรือนของหมอผีเฒ่าตรงเข้าป่าไปด้วยการกลับคืนร่างเป็นพระธุดงค์เมื่อได้กินเนื้อหนังของคนเข้าไปทั้งหมอผีเฒ่าที่มีพลังอาคมเข้มขลังและร่างของพระธุดงค์ที่มีพลังจิตและญาณขั้นสูงก็ทำให้ดวงจิตของทั้งคู่ที่อยู่ในร่างของพระธุดงค์ได้กลายเป็นเสือสมิงไปอย่างสมบูรณ์แบบและติดใจเนื้อหนังของคนเข้าไปแล้วจะต้องออกไปตามหาแหล่งอาหารที่ใหม่ๆเพราะว่ากลางผืนป่าลึกนั่นมีเพียงแค่หมอผีเฒ่าผู้เดียวที่อาศัยอยู่เมื่อเดินเท้าเข้าป่าลึกมาถึงได้มาเจอหมู่บ้านอยู่กลางหุบเขา เป็นแหล่งอาหารใหม่ที่มันได้ฆ่าคนตายไปหลายคนหลวงตาหวานท่านรับรู้ได้แล้วก็ได้ถอนจิตออกมาก่อนที่จะค่ำก่อไฟหาน้ำที่อยู่ใกล้ๆมาต้มฉันเพราะรู้สึกหิวกระหายขึ้นมาขณะที่ท่านกำลังนั่งฉันน้ำชาอยู่เพลินๆก็รู้สึกว่ามีสายตาของบางอย่างกำลังจับจ้องมองอยู่คล้ายกับว่ามันกำลังลังเลยังไม่กล้าจะพุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่อโดยตรงน่าจะมองเห็นว่าหลวงตาหวานท่านก็เป็นพระธุดงค์เช่นกันน่าจะมีพลังจิตญาณสมาธิขั้นสูงไม่เหมือนกับเหยื่อรายอื่นๆที่มันเคยฆ่าตายและฉีกกินเนื้อหนังไปก่อนหน้านี้หลวงตาหวานท่านก็ไม่ได้สนใจเมื่อฉันน้ำชาเสร็จก็นั่งเข้าญาณสมาธิต่อยังไม่ทันที่จิตของท่านจะดำดิ่งจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆจนมาหยุดอยู่ที่หน้ากลดของท่านห่างออกไปประมาณสัก5 วาก็ไม่ยอมเข้ามาใกล้อีกเพราะว่าน่าจะรู้ว่าหลวงตาหวานท่านได้วางอาคมเอาไว้จนรอบแล้วหลวงตาหวานท่านก็เลยลืมตาขึ้นหยิบเอาลูกประคำที่อยู่ในย่ามออกมาปากของท่านก็บริกรรมพร่ำบ่นคาถาอาคมไปเรื่อยไม่พูดไม่ถามไม่ทักทายใดๆทั้งสิ้นเพราะรู้ที่มาที่ไปของเสือสมิงเฒ่าพระธุดงค์รูปนี้แล้วเมื่อกินคนเข้าไปหลายคนก็ได้สูญสิ้นจิตวิญญาณของความเป็นคนหรือแม้แต่พระที่ใส่ผ้าเหลืองนั่นก็ไม่มีสิทธิ์เมื่อเห็นว่าหลวงตาหวานท่านไม่สนใจร่างของพระธุดงค์ที่เห็นก็แสดงสีหน้าที่โกรธจัดดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอำพันแต่จู่ๆก็ลุกโชนแดงฉานขึ้นมาเขี้ยวขาวงงอกออกมาจากมุมปากทั้งสองข้างก้มลงคลานสี่เท้าเหมือนกับสัตว์ป่าเมื่อร่างขยายใหญ่โตกลายเป็นเสือสมิงลายพาดกรไปแล้วมันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่กลดของหลวงตาหวานที่ท่านกำลังนั่งอยู่แต่จู่ๆประคำในมือของท่านก็พุ่งพรวดล่องลอยออกไปประทะเข้ากับร่างของมันกลายเป็นเชือกขนาดใหญ่รัดที่ลำคอของมันจนแน่นร่างของมันก็หล่นลงไปที่พื้นเสียงดังตบซึ่งก็อยู่ในเขตอาคมของหลวงตาหวานเปลวไฟอาคมก็ลุกจนท่วมร่างของมันพร้อมกับเสียงร้องคำรามลั่นด้วยความเจ็บปวดผสมกับเสียงคนที่ร้องโอดโอยสลับกันไปมาเชือกอาคมที่เกิดจากประคำของหลวงตาก็ได้ขยายยืดยาวรัดร่างของมันเอาไว้จนหมดไอ้ลายเสือสมิงพยายามจะดิ้นรนสุดฤทธิ์ด้วยทั้งฤทธิ์เดชและอาคมของมันที่มีอยู่และสุดท้ายมันก็สามารถจะทำลายเชือกอาคมของหลวงตาหวานได้ก่อนจะรีบพุ่งกระโจนออกไปจากเขตอาคมร่างที่แทบจะดำเป็นตอตะโกที่ถูกไฟอาคมเผาไหม้เมื่อครู่ก็ค่อยๆจางหายไปกลายเป็นเสือสมิงกลับคืนมาอีกครั้งมันร้องคำรามลั่นด้วยความโมโหเพราะแม้ว่ามันจะสัมผัสได้ว่าหลวงตาหวานท่านคงไม่ธรรมดาแต่ด้วยความโมโหหิวของเสือสมิงที่แม้ว่าเหยื่อจะมีความเก่งกล้ามากแค่ไหนก็ต้องฆ่าแต่ว่ามันคิดผิดถนัดหลวงตาหวานท่านกำลังบริกรรมสวดคาถาอาคมขลังดังก้องไปทั่วทั้งผืนป่า จู่ๆก็มีอักขระเรืองแสงปรากฏขึ้นล่องลอยไปทั่วในอากาศก่อนที่จะรวมตัวเป็นแผ่นยันขนาดใหญ่พวยพุ่งเข้าไปโอบร่างของเสือสมิงเฒ่านั่นเอาไว้จนหมดสิ้นยังไม่ทันที่มันจะทำอะไรด้วยซ้ำร่างที่ถูกห่อหุ้มด้วยแผ่นยันที่มีอักขระเรืองแสงก็เริ่มถูกเผาไหม้ด้วยเปลวไฟสีฟ้าและสีเขียวมันหมดหนทางที่จะดิ้นรนหนีไปได้แม้จะได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ดังรอดออกมาจากร่างของมันผสมกับเสียงสวดมนต์ของหลวงตาหวานที่ดังกว่าสลับกับเสียงร้องคำรามโหยหวนด้วยความเจ็บปวดที่มีทั้งเสียงคนและเสียงของสัตว์ร้ายไม่ถึงนาทีร่างไอ้ลายเสือสมิงที่ห่อหุ้มด้วยแผ่นยันอาคมก็เหลือเพียงแค่กองขี้เถ้าเมื่อแผ่นยันอาคมสลายตัวไปฝุ่นขี้เถ้านั่นก็ถูกสายลมพัดหายล่องลอยไปด้วยเมื่อทุกอย่างเงียบสงบกลับมาเหมือนเป็นปกติหลวงตาท่านก็ได้ลินน้ำชาที่ได้ต้มทิ้งไว้ใส่จอกแล้วก็ฉันเพื่อประทังความหิวกระหายอีกครั้งก่อนที่จะต้องเข้ายานสมาธิเนิ่นนานตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปถึง2 ยามถึงจะได้เปลี่ยนอริยบทเป็นเดินจงกรมจนถึงช่วง3 ยามท่านถึงได้เริ่มจำวัดและตื่นขึ้นมาก่อนที่ฟ้าจะสางอุ้มบาตรเดินเข้าไปรับบิณฑบาตจากชาวบ้านและได้บอกข่าวดีกับชาวบ้านว่าได้จัดการกับเสือสมิงนั่นไปแล้วเมื่อชาวบ้านได้ยินข่าวดีต่างก็พากันดีใจก็เลยนิมนต์ให้หลวงตาหวานท่านนั่งฉันเสียในหมู่บ้านเพื่อที่ชาวบ้านจะได้มีโอกาสฟังธรรมเทศนาจากหลวงตาเป็นครั้งสุดท้ายเพราะนับจากนี้ไปหลวงตาท่านคงจะไม่ธุดงค์ออกไปไหนมาไหนอีกแล้วเพราะว่าแก่ชราภาพไปมาก